ทำไมคนขี้แพ้ ที่ไม่เอาไหนอย่างผมถึงประสบความสำเร็จได้ หลังจากที่ผมได้ทำธุรกิจเครือข่ายมา เป็นเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีด้วยกัน ผมก็ได้เสียบ้าน เสียทั้งเครดิตแถมยังโดนยึดสมุดบัญชีอีก ทำให้ผมคิดว่า ผมคงไม่สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้หรอก และผมก็ได้รู้จักอะโทมี่ตัวจริงที่ขายของดีราคาถูก ไม่มีค่าสมัครและค่ารักษาตำแหน่งในทุกเดือน ที่ผมต้องการมาตลอด สิบเจ็ด ปีได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วครับ ผมได้ตัดสินใจใหม่แล้วว่า จะต้องสำเร็จให้ได้ ผมเลยไม่ได้หวั่นไหวอะไรครับ จนปัจจุบันได้เป็น Imperial Master แล้วล่ะครับ